โรงเรียนชนกัญญานุกูลค่ะจัดการประกวดบรรเลงดนตรีไทยระดับชาติบรรเลงภิรมย์ชลกันยาครั้งที่ ห้า ชิงถ้วยพระราชทานณจังหวัดชลบุรี โรงเรียนชนกัญญานุกูลจัดพิธีเปิดโครงการประกวดบรรเลงดนตรีไทยระดับชาติบรรเลงภิรมย์ชลกันยาครั้งที่ ห้า ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด กันยายน ณ หอประชุมสุพรวีรวรรณโดยมีเยาวชนจากทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า โรงเรียนเข้าร่วมประชันความสามารถด้านดนตรีไทยเพื่อชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมทั้งถ้วยรางวัลจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี โดยพิธีเปิดนั้นจัดขึ้นอย่างสมเกียรติโดยมีนายพงษ์สิทธิ์ปิจนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานพร้อมการแสดงระบำนางกอยและพิธีถวายธูปเทียนแพแด่พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าก่อนเข้าสู่การแข่งขันในประเภทต่างๆอาทิ เดี่ยวขลุ่ยเพียงอระนาดเอกขิมซออู้จะเข้และการขับร้องเพลงไทยรวมถึงการประกวดวงปี่พาทย์ไม้นวมและวงเครื่องสายผสม โครงการดังกล่าวนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนและเยาวชนได้สืบสานอนุรักษ์และแสดงศักยภาพด้านดนตรีไทยรวมทั้งเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสถาบันการศึกษาทั่วประเทศตลอดจนปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์เช่นความมีวินัยความสามัคคีและการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์